ช่างอ้อนหลุดไปนอกจักรวาลนะครับผมอยากรู้จักเสียงดนตรีนะครับไอ้ฉิ่งฉาบอะไรเงี้ย
เสียงดนตรี
มันมีคำแปลยังไง
มีดนตรีไทยมี 5 ชนิด
อ่ะ ลองสักหน่อย ลองสักหน่อยครับ
อันดับที่หนึ่งคือระนาดนะครับอันดับที่สองคือตะโพนอันดับที่สามคือปี่อันดับที่สี่คือฉิ่งอันดับที่ห้าคือฉาบ
ครับด้านหน้า อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ระนาดมันก็ดังของมันว่าตุรัดตุเรงตุรัดตุเรงตุรัดตุเรงปี่มันก็ดังตามระนาดไปว่าตอแลตอแลตอแลตอืแลตะโพนมันก็ดังไปอีกแบบหนึ่งว่าตะปูพื้นหนึ่งอาตามาเชิญพื้นหนึ่งปูพื้นหนึ่งอาตามาเชิญพื้นหนึ่ง
อืม อ ม อืม
ชิงมันก็ดังไปว่าจริงยังจับนะไม่จริงอย่าจับจริงยังจับนะไม่จริงอย่าจับฉาบมันก็ดังว่าแช่ไว้ทำแล้วก็แช่ไว้ทำแล้วก็แช่ไว้
อืม <laughs> ผมชอบฉาบนะครับ ผมชอบฉาบอันอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ฉาบ
มันมีอยู่แค่5 อย่าง
อ๋อมีอยู่แค่ห้าอย่างแล้วในช่างชอบดนตรีชิ้นไหนมากที่สุดครับอย่าบอกนะว่าฉาบเหมือนกัน
ผม ชอบชิงครับ
อ๋อชอบชิงมันหมายถึงอะไรครับชิงเนี่ย
ถ้าส่วนบนก็บอกว่าจริงยังจับไม่จริงอย่าจับ
อ๋อ
ถ้าไม่จริงอย่าจับจริงยังจับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้หมาหยอกไก่
เรื่องของชิงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ เออ
ความหมายไม่เกี่ยว
เอ อเนี่ย แต่ผมชอบฉาบนะครับ
เฉยว่าทำมันเกี่ยว
เออจริงๆนะครับผมไม่ได้ลามกนะครับนี่มันเป็นเสียงความหมายของดนตรีนะครับอย่าไปคิดมากครับ
ความหมายดนตรีไทยเสียงดนตรีไทยมันอยู่นอกจักรวาลมันไม่เป็นไรหรอก
ครับอยู่นอกจักรวาลวันนี้มีความสุขมากนะครับมาตัดผมกับช่างที่หลุดออกไปนอกจักรวาลนะครับ
มันอยู่นอกจักรวาลไม่มีกฎหมายไม่มีวัฒนธรรมแต่มันเป็นของไทยแท้อันนี้
ช่างอ่อนบาร์เบอร์นะครับผม ใช่ อ๋อนอกจักรวาลเขาจะไม่มี
เขาอย่างนี้ครับเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่มีกฎหมายเขาไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
แต่นี่ถ้า
โอ้โหจาก50-60นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ45นะครับ
เอามันอยู่นอกจักรวาล
เออครับ
มันก็มีเพลงรุ่นเก่าโอ้กุศล ดลให้มาพบเจ้า จริงดังใจหรือเปล่าเปล่าขน้อยนั่นเอาแต่ลิ้น
อืม <laughs> นี่ไปยังไงครับ
นอกจักรวาลนอกจักรวาล
อันนี้นอกจักรวาลนะครับเอา
นอกจักรวาลนอกจาก
ขอกองเซ็นเซอร์นะครับอย่าเซ็นเซอร์นะครับกระทรวงวัฒนธรรมขออนุญาตนะครับ <laughs> คุณอินมิสิกจะไม่กล้าลงแล้วเอาขอบคุณมากครับในช่างใหญ่ขอบคุณมากครับ